สวัสดีครับผมเฮียติ๊กทีเด็ดติดสนามกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างติดตามรับชมกันได้เลยครับก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดทีเด็ดในทุกๆวันนะครับ วันนี้เฮียมีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้สมัครสมาชิกใหม่บอกว่ามาจากช่อง YouTube ทีเด็ดติดสนามรับโบนัสเพิ่มทันที 20% ครับเว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นมั่นคงปลอดภัย 100% บอลหวยมวยสล็อตคาสิโนสด มีให้ครบที่เดียวจบครบวงจรครับ @mm88over เท่านั้นครับ เฮียทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ตอนนี้เฮียมีกลุ่ม VP เป็นกลุ่มนักลงทุนนะครับใครอยากศึกษาแนวทางหรือต้องการคนวิเคราะห์ต่างๆเกี่ยวกับการลงทุนนะครับพาเล่นบอลสดวิเคราะห์ฟุตบอลบอลเต็งบอลสเต็ปหรือรับทีเด็ด VP ได้ก่อนใครนะครับ หากสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ทีเด็ดติดสนามตัวเดียวครับเน้นๆวันนี้ศึกฟุตบอลกาโชเซเรียอาเป็นการพบกันระหว่างทีมซามพ์โดเรียพบกับซัสเซโลครับ ผลงาน 5 นัดหลังสุดเกมเหย้าของเจ้าบ้านนะครับชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ครับ และแพ้ราคาไปถึง 4 นัดครับ ผลงาน 6 นัดหลังสุดของเกมเยือนนะครับ ทีมเยือนชนะไป 4 นัดเสมอ 2 นัดครับและเป็นการชนะราคากินรวดเลยครับ 6 นัดติดต่อกันครับ ทั้งคู่พบกัน 3 นัดหลังสุดนะครับ ในเกมเหย้าเยือนเดียวกันเสมอ 2 นัดครับเจ้าบ้านแพ้ไป 1 นัดครับ เจ้าบ้านแพ้ราคาถึง 3 นัดติดต่อกันอีกด้วยนะครับ เรทแฮนดิแคปเปิดมาที่ซัสโซโล ลองครึ่งลูกครับไหลลงมาที่ราคาเสมอครับ จ่ายเจ้าบ้านเพิ่มขึ้น 7 หน่วยครับจ่ายทีมเยือนน้อยลง 4 หน่วยสกอร์สูงอยู่ที่2ครึ่งควบ3ครับ แสบอลอยู่ที่เจ้าบ้าน 46% ต่อทีมเยือน 54% ครับ จากการวิเคราะห์ราคาแล้วนะครับกระแสบอลไม่เทไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งมากครับ แต่ราคาไหลลงไปมากเลยครับคิดว่าทีมเยือนน่าจะบุกไปเก็บชัยมาได้แน่นอนครับและในเรทราคาเสมอนี้นะครับทีมเยือนกินราคาไปถึง 4 นัดจาก 5 นัดหลังสุดครับ และราคาสูง2ครึ่งควบ3นะครับซัสโซโลเก็บชัยไปได้ 4 นัดเสมอ 1 นัดครับและผลออกสกอร์สูงทั้ง 4 นัดด้วยครับ ขอวางไว้ที่ซัสโซโลลองปอปอครับสกอร์ที่คาดซัสโซโลชนะซามพ์โดเรีย2-1ครับ หากใครสนใจบอลสดหรือรับทีเด็ด VP ได้ก่อนใครนะครับติดต่อเข้าร่วมกลุ่มติดสนามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมไปสมัครกันนะครับสมัครสมาชิกใหม่วันนี้บอกว่ามาจากช่อง YouTube ทีเด็ดติดสนามนะครับรับโบนัสทันที 20% ครับที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับ @mm8over นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดทีเด็ดติดสนามนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ